ความเครียดเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้เลยนะ เผลอๆบางคนเครียดในทุกๆวัน แค่รับฟังเราแค่อยู่ตรงนั้นกับเรา หรือแค่คุยด้วยแล้วรู้สึกว่าดีมีความสุขเนี่ยมีใครบ้าง หลาย ๆ ครั้งในหลาย ๆ วันที่เราดำเนินชีวิตประจำวันของเราอะความเครียดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ความเครียดเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้เลยนะ เผลอๆบางคนเครียดในทุกๆวัน เราจะบริหารจัดการความเครียดได้ยังไงดีคะ วิธีการบริหารจัดการความเครียดตาม Plan PLAN P ตัวแรกเลยค่ะ period of time to unwind เราจะต้องบริหารจัดการช่วงเวลาของเรา เลือกช่วงเวลาของเราในการทำสิ่งต่างๆ หรือเลือกช่วงเวลาของเราในการคิดถึงสิ่งต่างๆ ให้ดีค่ะ เพราะเวลาที่เราได้บริหารจัดการช่วงเวลาของเราแล้ว มันเป็นการดึงพลักที่ดีอย่างหนึ่งเลย ดึงพลักของตัวเองออกมาเพื่อให้ใจได้พอสบ้าง เพื่อให้จิตได้พักบ้าง แล้วเราจะรู้เลยค่ะว่า plan ตัวแรกตาม P period of time to unwind มันทำให้วันแต่ละวันของเราเนี่ยคลายกังวลไปได้เยอะ L ตัวที่ 2 location that is stress reducing location ไหน ๆ หรือช่วงเวลาไหน ๆ นะคะ สถานที่ไหนที่เราอยู่ แล้วมันมีความตึงเครียด เราไปแล้วเราเครียดขึ้น หรือว่าใจของเรามันไม่ได้พักผ่อน มันไม่ได้สบาย ให้เราลดสิ่งนั้นซะ เรียกว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยาก อยู่ที่ไหนแล้วเครียด อยู่ที่ไหนแล้วไม่โอเค ก็อย่าไปอยู่ ดึงตัวเองออกมาจากที่นั่น แล้วทำตัวเองให้ loose ที่สุด ให้สบายที่สุด ให้ผ่อนคลายที่สุด A ตัวต่อมาค่ะ activities to enjoy เมื่อเราค้นพบแล้วว่า plan ของเราเป็นยังไง P เป็นยังไง L คืออะไรนะคะ กิจกรรมอะไรที่ทำให้เรามีความสุข กิจกรรมอะไรที่ทำให้เราสนุก plan activity นั้นซะ มี activity ต่างๆ ที่ทำให้เรา enjoy ได้มากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ปลูกต้นไม้ ใครที่อยู่กับต้นไม้ แล้วรู้สึกว่ามีความสุข มีความสบายใจ ก็อยู่กับต้นไม้ซะ หรือใครที่มี hobby ต่างๆ ก็ใช้เวลาอยู่กับ hobby ของตัวเองให้ดีค่ะ บางคนอาจจะนั่งสมาธิ บางคนออกกำลังกาย บางคนว่ายน้ำ เล่นโยคะ ตกปลา ตีแบด สารพัดสิ่งเลย อะไรที่เราทำแล้วดี อะไรที่เราอยู่แล้วมีความสุข ทำมันซะ activities to enjoy และ N ตัวสุดท้ายค่ะ name a person to talk to คนที่เราสามารถคุยด้วยได้ คนที่เขาสามารถรับฟังเราได้ แค่รับฟังเรา แค่อยู่ตรงนั้นกับเรา หรือแค่คุยด้วยแล้วรู้สึกว่าดีมีความสุขเนี่ย มีใครบ้าง เราลอง list ดูซิว่าคนที่เราสามารถคุยกับเขาได้ และสบายใจเรามีใคร หลาย ๆ คนเวลาที่ฟัง ฟังเพื่อที่จะตอบโต้ แต่มีคนจำนวนหนึ่งค่ะ ที่ฟังเพียงเพื่อจะฟังเท่านั้น หลาย ๆ ครั้งเวลาที่เรามีความทุกข์ เราทุกข์เพราะไม่มีคนรับฟังเรา เราทุกข์เพราะไม่มีใครอยู่ข้างเรา ในตอนนี้นะคะ ให้เรา list คนที่เราสามารถพูดคุยด้วยได้ เราจะรู้เลยค่ะว่า แค่ชีวิตของเราอะมีคนแบบนี้อยู่ในชีวิต ไม่ว่า 1 คน 2 คนหรือ 3 คน เพียงเล็กน้อยแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องยิ่งใหญ่มโหฬารอะไร แต่สิ่งที่สำคัญคือ รู้ว่ามีคนที่ดีอยู่เคียงข้าง ถึงแม้เขาไม่ได้อยู่เคียงข้างนะคะ แต่เขาพร้อมที่จะรับฟังเราเสมอ Name a person to talk to เพราะฉะนั้นในแต่ละวันของเราถ้าเรามี plan P PLAN เราจะรู้เลยค่ะว่าความตึงเครียดมันค่อยๆกระจายตัว และในที่สุดมันจะไม่ได้มาอยู่ในชีวิตของเราค่ะศีลเสมอแล้วเจอกัน เออภัยลักษณ์